บาคาร่าสามปียังเลิกไม่ได้ วันนี้เสียอีก สี่พันสองร้อย บาทใน สาม ชั่วโมง หรือเงินหายตอนสายๆเหมือนทุกวัน นี่คือชีวิตของคนติดบาคาร่า เวลา เก้าโมงเช้าวันนี้ น้องเอ๋หยิบมือถือขึ้นมา เปิดแอปบาคาร่าอีกครั้ง ทั้งที่เมื่อวานก็บอกตัวเองแล้วว่า จะไม่เล่นอีกแล้ว แต่พอเงินเข้าพอมีเงินในบัญชี ความตั้งใจมันหายไปหมดเลยครับ วันนี้เธอมีเงินอยู่ สี่พันสองร้อย บาท เป็นเงินที่หวังจะเก็บไว้ใช้จ่ายกับลูก กับครอบครัว กับค่าใช้จ่ายที่ค้างอยู่ แต่แค่สามชั่วโมงกว่า เงินทั้งหมดก็หายไป ในมือถือเครื่องนั้น เหลือแค่ความเงียบ จากเก้าโมงถึงเที่ยงกว่า จากหวังจะได้กำไรเล็กๆ ไปจ่ายค่าใช้จ่าย กลับกลายเป็นการนั่งดู ยอดในบัญชีลดลงทีละร้อย ทีละพัน จนกระทั่งเลขศูนย์ปรากฏขึ้นมา พร้อมกับคำว่า ขออภัย ยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่วันที่เศร้าที่สุดด้วยซ้ำ เพราะน้องเอ๋เล่นพนันบาคาร่ามาสามปีแล้ว และวันนี้ที่เสียหนักกว่านี้ ก็มีอยู่เต็มความทรงจำไปหมด เธอไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ ไม่มีใครอยากให้เงินที่หามา กลายเป็นเศษตัวเลขในเว็บพนัน แต่ความจริงคือเมื่อใดก็ตามที่เงินเข้าบัญชี ความอดทนของเธอก็พ่ายแพ้ต่อคำว่าลองอีกสักไม้ ก่อนหน้านี้ น้องเอ๋เคยมีเงินเก็บหลักแสน เคยเป็นคนที่วางแผนได้ รู้จักเก็บ รู้จักคิด แต่พอได้รู้จักกับบาคาร่า แผนชีวิตก็กลายเป็นแค่ภาพฝัน และเงินเก็บที่เคยมี ค่อยๆหายไป โดยที่จำไม่ได้ว่าหายไปตอนไหน ทุกวัน ความรู้สึกผิด จะตามมาในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น เธอจะนั่งเงียบๆดูมือถือ วนๆไปที่หน้าจอถอนเงินที่ว่างเปล่า มองยอดหนี้ที่ยังค้างอยู่กว่า สองหมื่น บาท แล้วก็ถอนหายใจ เหมือนที่ทำมาแล้วนับไม่ถ้วน เธอมีแฟนมีลูก แต่ความรู้สึกของคนที่ติดพนันคือแอบ แอบเล่น แอบโกหก แอบถอน แอบผิดหวัง และแอบร้องไห้คนเดียว หลังจากเงินหมด น้องเอ๋ไม่ได้ไม่พยายามเลิก เธอเคยพยายามหลายครั้งแล้ว เคยลบบัญชี เคยตั้งสัญญากับตัวเอง แต่ทุกครั้งที่เธอได้เงิน ความตั้งใจพังลงภายในไม่กี่นาที บาคาร่ามันไม่ได้แค่กินเงิน แต่มันกินความคิด มันทำให้คนเริ่มรู้สึกว่า ถ้าไม่มีบาคาร่า ฉันก็ไม่มีหวัง ทั้งที่ในความจริง บาคาร่าต่างหาก ที่ทำให้ความหวังพังหมด วันนี้น้องเอ๋เสียเงินไป สี่พันสองร้อย บาท ฟังดูอาจไม่เยอะเท่าคนอื่นที่เสียหลักหมื่น แต่ในชีวิตประจำวันของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูก มีหนี้ และไม่มีรายได้อะไรมากนัก เงิน สี่พันสองร้อย บาทในวันเดียว เท่ากับคือวันหายนะครับ สิ่งที่น่ากลัวคือเธอไม่ตกใจแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยมาก จนกลายเป็นเรื่องเคยชิน เรื่องนี้ไม่ได้มีบทสรุปว่าน้องเอ๋เลิกได้แล้ว เธอยังเล่นอยู่ เธอยังแพ้อยู่ เธอยังเศร้า และยังไม่ชนะเกมที่เธอไม่ได้ออกแบบเอง แต่เธอกล้าบอกผมว่า ถ้าเรื่องของหนูจะช่วยเตือนใครได้สักคน ให้หยุดก่อนจะถึงจุดเดียวกับหนู หนูยินดีค่ะ ให้พี่เล่าเลย นี่แหละคือเรื่องจริงของคนที่ติดบาคาร่าแบบรายวัน ไม่ใช่คลิปดราม่า ไม่ใช่ละคร แต่คือชีวิตของคนธรรมดาที่กำลังติดกับดักของเกมที่ไม่เคยมีผู้ชนะ ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ และคุณเคยรู้สึกแบบเดียวกัน ผมขอให้คุณหยุดเล่นก่อน ที่มันจะกลืนชีวิตคุณไปแบบที่มันทำกับเธอ เพราะไม่มีไม้ไหนหรอกครับ ที่จะคุ้มค่ากับน้ำตาของลูก กับบ้านที่พัง กับเวลาที่เสียไป บาคาร่าอาจทำให้คุณรวยในคืนหนึ่ง แต่ในอีก เก้าสิบเก้า วันที่เหลือ มันจะเอาคืนทุกบาททุกสตางค์พร้อมกับหัวใจของคุณ เลิกให้ได้เถอะครับ ก่อนที่จะไม่เหลืออะไร ให้คุณเลิกอีกแล้ว จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องเอ ที่เสียพนันรายวันเลยนะครับ ก็คือเสียไป สี่พันสองร้อย บาท เห็นไหมครับคำว่าอยากได้นิดอยากได้หน่อย ร้อยสองร้อยก็พอ ไม่มีอยู่จริงนะครับทุกคน การเสียพนันในแต่ละวันของพวกเราทุกคน หลักๆเลยก็จะมาจากความคิดแบบนี้แหละ ผมถึงพยายามเน้นสอนเตือนทุกคนเสมอว่า อย่าอยากได้อะไร ที่มันนอกเหนือจากความสามารถของเรา หรือจากหน้าที่การงานของเรา โชคลาภอะไรต่างๆ ความเสี่ยงต่างๆ ตัดออกไปเลยนะครับ อย่าอยากได้มัน ของจริงก็คือการทำงาน แต่ของปลอมมันก็คือความคิดของตัวเองที่อยากได้อยากมีนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจทุกคนนะครับ เลิกพนันวันต่อวันนะครับ โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ